กูอยากตีแก๊งมึงอ่ะเอาง่ายๆคือพี่ต้องการมึงแมวไม่สบายออกแก๊งโก้ไปไหนอีกอ่ะไอ้หลุยก็ทั้งวันไก่เปี๊ยะที่พี่ต้องตีมันอ่ะหนึ่งเด็กมีปัญหากันสองอยู่ไม่เป็นพอมีของแล้วแบบห้าวอ่ะ
เออ
ขนลุก
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับฟ้าอันนี้ คุยสาระนะคือวันที่26พี่จะตีกับไดมอนด์เฮด
ได้สัตว์
พี่ก็บอกเองข้าวแล้วเนาะว่า
พี่บัตรพูดอะไรอ่ะ
เปล่า
ครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ต่อเลย
ไอ้กระจอกมึงมันแพ้กูไง มึงพูดไว้เยอะทำไม ฮะ พออยู่ในเกมมึงเสียงมึงงอมอ่ะ มึงชนะกูตลอดเลยเหรอ กูไม่ได้โง่ เหี้ย จำใส่กะลาหัวมึงไว้พรุ่งนี้ก็ได้กูแก้กับมึงได้ทุกวัน ไอ้เห็บหมัด
ใครงอมอะไรวะเพื่อน กูไม่ได้งอมอะไรนะเว้ย กูก็แค่อยากให้มึงได้หน้ามั่งไอ้ฟ้ากูกินตังค์เพื่อนกูมา20,000แล้วกูโดนไปคืน15,000มันพูดไม่หยุดเลยเนี่ย
ไอผมรู้แบบผมรู้ไงแบบว่า
ไม่
ตอนเขาโป๊กให้พี่หรือเปล่าเฮ้ยมึงแกล้งแพ้กูหน่อยกู
ไม่มีดูได้ดูได้ดูได้
stream เนี่ยกูเสียหน้าเนี่ย
ไม่มันเล่นเองจริงมันเก่งมันก็เล่นได้อะมันก็ไม่ได้เล่นโง่อะ
เอาง่ายๆนะ ก่อนจะไปเล่นกันอ่ะคุณบะหมี่แฟนคุณบอกว่ากูฆ่ามึงจริงๆนะกูเอามึงงอมเลยนะกูเอามึงงอมคา stream เลยนะ แบบให้มึงไม่มีความสุขนะแต่เสียงเพื่อนกลับมาแรงงอมเอง <laughs> มันยัดแย่งย้อนแย่งไงไม่รู้อ่ะ
ไม่เว้ยมันก็เหมือนการพนันอะสมมติถ้ามึงเข้าไป รอบแรกสองรอบแรกสามรอบแรกแล้วมึงเสียเลยอะมึงก็จะไม่เล่นแล้วไง
เฮ้ยบุไอ้หลุย
แต่ถ้ารอบแรกมึงได้รอบแรกมึงเสียรอบสองมึงเสียรอบสามมึงได้รอบสี่รอบห้ารอบหกมันจะเสียมึงก็ยังเล่นอยู่ กูก็แค่ทำให้ทำตัวเหมือนพวกเว็บพนันเฉยๆอะเพื่อน
ดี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 
พี่หมัดอันนี้คนที่พี่ส่อง TikTok มาแล้วที่ว่าน่ารักครับพี่ก็มาเล่นในเมืองปะ
ฮะ
มึงไม่เคยดู TikTok เขาเลยนะเขาทำ TikTok ด้วยเหรอ
<laughs> ได้ยินด้วยเหรอครับเมื่อกี้มันเปิดกระติบนะ
เออได้ยินครับ
แป๊บนึงนะครับ
พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะ
หลุย เสียงโคตรดังเลย
พี่จะคุยอะไรเนี่ยพี่ต๊อด
แป๊บนึงแป๊บนึงบอกไอ้หลุยก่อนไอ้หลุยมันดัง
มึงคุยดิ
ไม่พี่จะบอกเอง พี่จะบอกเองว่าคือวันที่26พี่จะมี story กับ Diamond Head แล้วทีเนี้ย
อ่า
ก็คือเอาพูดตรงๆว่าแบบ มันต้องการเองอ่ะ เพราะเองก็คือคนใน MD อ่ะ ตอนยุคแรกกับพี่อ่ะ แล้วทีเนี้ย มันและเองจะโอเคไหมอย่างนั้นอะถ้าจะมาช่วยพี่และเองจะโดนไดมอนด์เฮดแบบเช็คบิลย้อนหลังเองอะอย่างเงี้ย เองจะโอเคไหมล่ะเองกลัวไหมล่ะ
คือไม่มันไม่ได้เกี่ยวว่ากลัวหรือไม่กลัวพี่คือกับไอ้ตั้มอ่ะผมคิดว่าตั้มอ่ะมันไม่ได้อะไรกับผมอยู่แล้วผมก็รู้ผมไปเล่นเอาสนุกผมไม่ได้อะไรไง
อืม อืม
เออแต่
เพราะว่าเข้าใจมันเองก็ต้องแบบอ่ะคู่ปรับของเราก็คือ GAGEENANG ถูกไหมไหนจะต้องระแวง GAGEENANG ไหนต้องจะระแวงไดมอนด์เฮดที่จะมาเล่นสมมุติว่าไม่ได้ระแวงหรอกก็คือไอ้คำว่าระแวงก็คือหมายความว่าสมมติเองเล่นกับ
ใช่
GAGEENANG ล็อตใหม่ไดมอนด์เฮดมาขอตีเองอีกเรื่องที่เองมาช่วย มันจะงอมอย่างนั้นไง
ไม่ไอ้ฟ้ากูจะบอกอย่างนี้มึงไม่ผิดใจก็จริงแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งแก๊งมึงไปทำอะไรที่ผิดใจมันก็จะเอาตรงนี้มาซื้อคือจบเลยนึกออกไหม
ก็ถูกพี่เข้าใจเข้าใจ
เออแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
เฮ้ยใครต่าง
คือกับตั้มอ่ะผมไม่ได้อะไรหรอกเว้ยพี่มันแต่ว่าคือเด็กในแก๊งมันบางคนมันก็ไม่ได้รับรู้ตรงนี้ไงพี่
แต่ถ้าไม่ต้องบอกว่าถ้าแก๊งมึงอ่ะ
ก็
ไปทำอะไรในเรื่องจากอนาคตอ่ะมันก็ซื้อง่ายไงไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ไปเดินไปสภาจบเลย จบเลย
อืม
พี่แป๊บหนึ่งนะอันนี้แป๊บหนึ่งผมขอถามให้เข้าใจอีกรอบนึงนะ
ครับ
คือไอ้เรื่องรถเนี่ยคือตอนนั้นที่ดับเบิลเฮดไปซื้อ GAGEENANG อ่ะเรื่องที่ให้ปล่อยเช่ารถ
ขอบคุณครับพี่หมาดตีได้เลยตีได้เลย
อ่ะพี่แป๊บหนึ่งอันนี้ผมเข้าใจนะแล้วไอ้เรื่องคนเนี่ยคือมัน
ก็ตีได้เลยเหมือนกัน
คือผมเข้าใจว่ามันตีได้เลยเว้ยพี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เสียค่าบัตรเข้าออกแก๊งป่ะตรงนั้นอ่ะ
มันไม่
มัน
มันเกี่ยวอะไรวะ
คือไม่พี่แป๊บนึงพี่ฟังผมก่อนดิคือ
ไอ้บื้อ
เออว่ะ
สมมติผมไปเล่นแล้วผมไม่ได้บัฟถึงแบบไม่ได้ไปบัฟจี้ถึงแก๊งถึงอะไรที่แบบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแก๊งผมอะมันก็ไม่น่าใจนี่ป่ะหมายถึงว่ามันก็ไม่น่าตีกันได้
ไม่ถ้าคนมันจะซื้อเรื่องฟ้า
ใช่
ไอ้ที่หมัดมันจะถือสื่อก็คือคนมันจะซื้อเรื่องอ่ะแค่แบบว่ากูอยากตีแก๊งมึงอ่ะแต่ว่าเอาเรื่องอะไรไม่ได้กูก็ยกเอาตัวอย่างอย่างไอ้หมัดอ่ะ
แค่มึงไปมึงก็ผิดแล้ว ก็โดดได้ตีเลยได้ตีเลย
เออ
จบ
มันเสียผลประโยชน์มันอ่ะมันก็คงคิดในใจอ่ะถูกป่ะเพื่อน
ใช่
แต่ถามมันก็เลยถามฟ้าเนี่ยไงเออเอาง่ายๆคือพี่ต้องการมึง ในวันที่พี่ต้องการอ่ะ
แป๊บนึงผมขอดูรายชื่อ
ยังว่างๆอยู่นะครับ
สล็อตพี่เต็มไม่ใช่เหรอ
ไม่เต็มบ้างหนึ่งครับคนนั้นยังไม่คนนั้นเดี๋ยวต้องมาออกคนแก๊งไอ้ที่มันพาแมวไปหาหมาพาหมาไปหาหมออะไรอ่ะ
เอาเห็นเมบีจะเข้าอยู่นี่
ไม่มีไม่ได้เข้าครับ
อ้าวเมื่อกี้น้าบอกตามเมบีแล้วเมบีกำลังเข้า
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า เดี๋ยวบอกนะให้ใหม่ มันมีคนหนึ่งอ่ะเพื่อนมึงรู้ยังที่เพิ่งรับเข้าแก๊งมา ได้3 วัน แมวไม่สบาย ออกแก๊ง เป็นมึงคิดยังไงอ่ะ
อันนี้รู้แล้ว
คือแก๊งเราตอนนี้เข้าออกง่ายจัดเลยเว้ย เขาจะอยู่อาจจะมีธุระอาจจะแบบแมวเสียแมวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ มันเอาเหตุผลที่แบบว่าคำว่าแก๊งแบบที่มันต้องเล่นร่วมกันอะออกเงี้ยมัน พูดยากว่ะ เอาไงดีวะคนดู
แล้วของพี่มีเล่นเหรอพี่ต๊อด จบ GAGEENANG มานะ
อะไรนะ
ของมีไม่เยอะหรอกเกาะน้อย เกาะไม่เยอะมาก แต่คิดว่าวันเดียวจบ ไม่รู้ว่ะ
50 ใบอะนะ
2 วัน ย้ำอีกรอบนะพี่กระสุนไม่พอต้องหายืมนะเออเรื่องยืมของพี่ก็จะถามฟ้า
โทรไม่ มึงโทรหายูเมะ
ยูเมะ
ขอเบอร์ซ่ามากอะกับพี่ปื๊ดอะ
ฮัลโหลบอส
ปล่อยกู้กระสุนอยู่อะ
ฮัลโหลไอ้โก้ออกแก๊งนะบอส
ไอ้ตั้มมันบอกกูอะ
ปล่อย
โก้ออกแก๊ง
กระสุน
โก้ไปไหนอีกอะ
ไอ้โก้มัน
พี่เราจะไม่โดนราคาแบบอ่วมเลยเหรอแค่ราคาปกติมันก็ 30,000 35,000
งาน มันนี่มันลูกน้องมันออกแล้วมันไม่มีคนทำงานให้มัน
ไม่ขึ้นเป็นแม็ก
ร้อยละสองแม็กเหรอ
ไม่มันต้องไปทำ
โอ้โหน้ามาบ้านด่วนเลยมาบ้านด่วนเลยออกแก๊งอีกแล้วเพื่อนมีคนออกแก๊งอีกแล้ว
เนี่ยผมเอามันออกก่อนสองคนเนี่ยเดี๋ยวผมไป
โอเคโอเครีบมาเอามันออกแล้วรีบเอามา
โอเค
ปวดหัวจัดอะไรนะเพื่อน
ไอ้หลุยเบาๆดิ
หลุยบอก3 รอบแล้วมันเสียงมันเข้าเนี่ยเขาบ่นพี่เนี่ย ไม่พูดอะไรเขาบอกเสียงมึงอ่ะ ฮัลโหลไอ้คุณป้ามี่ไอ้หมัดมึงได้ยินใช่ไหมเสียงมันเข้าไหม พระเจ้าช่วยลูกด้วยเหอะไม่มีใครตอบกูเลย
ครับ
ไอ้ทาโก้ออกอีกแล้ว ลูกน้อง ออก OC ออกงาน OC ต้องไปทำแทน เห็นไหมล่ะกูบอกแล้วต้องมีคนออกถ้ามึงไม่เตรียมคนเอาไว้อะเตรียมคนหาคนเข้าแก๊งเอาไว้สำรอง ดีกว่าไม่พอและหาไม่ได้ ต้องถามนะสล็อตว่างเท่าไหร่ฟ้ามานี่ก่อน
ครับพี่
คืออันเนี้ยพี่ต้องการเองจริงนะเว้ย น้องชาย
ครับเดียวเลยคือ รอบนี้พี่แพ้ได้ไหม
ถามว่าแพ้ได้ไหมแพ้ได้แพ้มันแพ้ก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่าอยากให้มันเต็มที่อ่ะเพราะว่ามันให้มันตีแบบเพราะมันเด็กมันทะเลาะกันไหนไหนจะเรื่องเด็กไหนจะต้องมานั่งแซะกันอย่างวันนี้ทั้งไอ้หลุยก็ทั้งวันไก่เปียก บัฟกันไปกันมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เวลางัดร้านอะไรก็มีปัญหาปากเสียงกันอย่างเงี้ย ก็แบบตีกันไปมันจะได้แบบหมดทั้งคู่ไงมันจะได้แบบรู้ไว้ว่าตีกันอ่ะมันไม่มีอะไรแบบผลดีขึ้นเลยเว้ย ตีจนกว่ามันจะรักกันอ่ะ
แต่ผมกลัวตีกันมันใจนี่อะดิมันจะรักกันจริงเหรอวะพี่
มันไม่รักหรอกน้อง มันก็บัฟกันอยู่อย่างเดิมมันแหละ
<laughs> ก็ใช่ไงพี่
อืม
ได้ไปได้ครับพี่ไปได้
อืม
แต่ขอไปสักวัน
คือที่พี่จะบอกอ่ะคือตอนแรกอ่ะถ้ามันคุยดีโอเคดีอะไรกันกับพวก SMD อ่ะป่านนี้มันได้ airdrop เรื่อยๆแล้วนะ พี่จะบอกเพราะว่า GAGEENANG หมึกไม่ค่อยเข้าเมืองเลย
อ่า
นานๆทีจะเข้า GAGEENANG ก็ไม่เข้า
อ่าฮะ
airdrop เลย SMD หยุดหยุดฟาร์มไปหยุดเข้าทุกกิจกรรมมันได้ผลประโยชน์ของมันอ่ะล้วนๆเลย
อ่า แล้วมันเฮดตอนเนี้ยเหรอ
ใช่ แล้วทีเนี้ยก็คือมันอยู่ไม่เป็นอ่ะเข้าใจคำว่าอยู่ไม่เป็นปะ ซ่า พอได้ของฟรีแล้วแบบ ซ่าแอคอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็เลยเอาซะ
อีกอย่างหนึ่งก็ไล่กดแก๊งเล็กด้วยพี่ก็เลยไม่ค่อยชอบไงแบบเรียกไถ่แก๊งเล็กอย่างงู้นอย่างเงี้ยแบบ
ไม่หรอก
เกาะหน่อยพันตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบไม่ชอบไง
อืม
พี่ก็ชอบถามว่ากดแก๊งเล็กอีกแล้วเหรอกดแก๊งเล็กอีกแล้วเหรอ
แต่พี่ไอที่พี่มาถามผมว่ากดแก๊งเล่นอีกแล้วเหรอผมต้องถามก่อนว่าพี่อะรู้เรื่องไหมอ่ะอันเนี้ยในแก๊งผมที่ตีกับไอชิโนซากิอะ
อ่าเข้าใจแต่ตอนนั้นนะพี่รู้ปัญหาของตั้มว่าเหตุมันเกิดจากอะไรอันไหนก็เรียกเรียกอะเรียกได้แต่ไม่ใช่เยอะขนาดนั้นก็เขาเพิ่งขึ้นแก๊งเขาอาจจะยังไม่มีเท่าเราในวันที่เขาพร้อมถ้าอยากเล่นสนุกจริงๆอยากให้เขาแบบเข้าหาแก๊งเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยควรจะแบบว่าลดให้เขา
เออ อืม
สักหน่อยนึงวันไหนมึงพร้อมมึงก็ค่อยมาแก้ ให้เขามาเล่นกับเรามาแก้กับเราถ้าวันไหนเขาพร้อมนะ
อืม
อันนี้เราไปตัดของนู่นของนี่เขามันเยอะเกินเว้ย
เข้าใจอยู่พี่เข้าใจอยู่ครับ
เออเอาง่ายๆคนดูยังรู้เลยแบบพิมพ์อยู่เนี่ยมีของแล้วห้าว ก็ให้มันรู้ไว้ว่ามันก็แบบนั่นแหละมันก็เสียผลประโยชน์จากที่มึงจะได้ airdrop ฟรีๆทุกวันอ่ะ3 ทุ่มเที่ยงคืนเออเพราะว่า
ก็เสียไป
GAGEENANG หมึกก็ยังไม่เข้ามาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
ปึกมันไปไหนมันวะพี่มันก็จริงๆผมเห็นคนในแก๊งมันก็กลับกันมาสักพักแล้วนะหมายถึงว่ากลับมาถึงบ้านกันนานมากแล้วนะ GAGEENANG อะ
อืม
มันหายไปไหนกันวะช่วง
อืมคือตอนเนี้ยคือจะมีแต่ Diamond Head งัดร้าน Diamond Head งัดร้านฟรี airdrop ฟรี3 ทุ่ม airdrop ฟรีเที่ยงคืน ธนาคารฟรี
เราเที่ยงกับ4 โมงเย็นอะ
เที่ยงกับ4 โมงเย็นใครไม่รู้ แต่ว่าเขามีของเขาน่าจะได้เยอะแล้วแหละเพราะว่าเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วก็เลยออกลูกห้าวซ่านู่นนี่นั่นถูกไหมคนดู
อืม
นั่นแหละกูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้ แค่นั้นเอง
คือตอนเนี้ยที่พี่คิดถูกปะ
ใช่ คือถ้ามันอยู่เป็นอ่ะในเมืองอ่ะมันก็แค่ทำตัวปกติเว้ยปากตอแหลอ่ะเข้าใจป่ะ บอกสั่งคนในแก๊งว่าเอ้ยมึงไม่ต้องไปแหลมกับแก๊งนู้นแก๊งนี้เลยนะมันจะได้ไม่ต้องไปตีไม่ต้องมีปัญหากัน
อืม
ไอ้ดรอปเราเก็บฟรีอยู่แล้ว3 ทุ่ม GAGEENANG SMD ไม่เข้า เที่ยงคืน SMD GAGEENANG ไม่เข้าเ
อืม
เมืองมึงจะมีคนดีคนหล่อรึไง
ก็บฟรี
มันก็ต้องมีตัวร้ายบ้างสีสันเมืองอย่าพระเอก
เข้าใจอยู่พี่เข้าใจอยู่ ถ้าผมไปผมขอเข้าสล็อตวันที่26นะพี่วัน ก็ตีวันที่26ถูกปะ
เพื่อนมันเข้าได้ปะ26เข้าวันที่25เลยได้ไหม
26มันวันเสาร์อะพี่
วันนี้เลยได้ปะ
คนที่เข้าเข้าออกออกบางทีกูก็คิดว่ามันรักแก๊งจริงไหมหรือแค่เป็นทางผ่าน
อันนี้ก็จริงสุทัศน์อันนี้จริงโดเนทนี้จริง
จะมารันธนาคารใหญ่กันแล้วไง
เข้าใจ นั่นแหละก็อย่างที่พี่บอกที่พี่ต้องตีมันอ่ะหนึ่งเด็กมีปัญหากันสองอยู่ไม่เป็นพอมีของแล้วแบบ ห้าวอ่ะ มีปากเสียงกันเออาปุ๊บมันก็แข็งอ่ะเข้าใจอยู่มันเป็นแก๊งใหญ่มันแข็ง มันก็พูดแบบล้อหลอกกันไปกันมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นพี่พี่จะอยู่ให้เป็นนะจะสั่งน้องๆเลยมึงยอมเขาไปเถอะ ตอนนี้ได้ของฟรีอยู่ ผลประโยชน์ทั้งนั้นนะเนาะ นอกจากเรื่องมันแบบหลีกไม่ได้จริงๆอ่ะอย่างนั้นอ่ะค่อยตี
สวัสดีครับพี่อาร์ต
แก๊งผมตอนนี้ผมก็ไม่สั่งให้ไปแหลมเลยเพราะว่ามัน airdrop มันไหวกันไง แล้วแต่พี่อ่ะวันไหนก็ได้25หรือ26ก็ได้พี่
วันนี้ก็ได้วัน25วันนี้ก็คือหลัง4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งก็ได้
ใช่วันที่25หลังรี4 ทุ่มครึ่งก็ได้พี่ผมขอแบบพาแก๊งเล่นธนาคารใหญ่กับ airdrop ก่อน หลังรี4 ทุ่มครึ่งวันที่25วันที่26มาก็ ตีกันกี่โมงพี่วันที่26หลังประมูล4 ทุ่มครึ่งใช่ปะ
ใช่ใช่ แต่ถ้าพี่เป็นไดมอนด์เฮดอะหรือว่าแก๊งใหญ่อะ
เหรอครับพี่
แม่งแบบพี่จะอยู่ให้เป็นเลยนะเว้ยเมืองมันสอนให้รู้อะอยู่ให้เป็นจริงอะผลประโยชน์ทั้งนั้นอะ เนาะ ไอ้ดอกฟรีอะไรฟรีแม่งแบบคุ้มจัดแล้ว
มีคนมาลาออกแก๊งครับพี่ขอลามาลาเจเดน
ไหนเจเดนไอ้ที่หมาตายใช่ปะไอ้หมาเป็นอะไรนั้นใช่ปะ
แมวตกตึกครับ
โอ้โห
ต้องไปทำงาน OC ครับเพราะว่าเสียไปประมาณ 6-7 หมื่นครับ
แมวพันอะไรน้อง
บิติสครับ
แมวกับแก๊งเราเลือกอะไรอ่ะ
โอ้โห
ถามอย่างนี้ได้ไหม
เอามันออกไปแล้วพี่
พี่ต๊อดพี่
ครับโก้
ขอคุยด้วยหน่อยเดี๋ยวปะ
พูดได้เลยน้อง
โก้ออกแก๊งเหมือนกันพี่
อ๋อ
คนดูบอกแล้วเนี่ย
คือมันต้องบอกอย่างนี้พี่ต๊อดคืออันเนี้ยคือไปจริงจังไง แต่คือถ้าว่างก็คือมารันแน่นอนเพราะตั้งใจมารันแล้วก็เซ็งชิบหายเลยด้วยเสียใจจัด ว่าไม่ได้ตีไดมอนด์เฮด อยากตีจนตัวสั่น
ไอ้อะพี่โก้
แต่เรื่องงานข้างนอกมันก็ผมก็ต้องเอาไว้อะพี่ไม่งั้นผมไม่
งานกับแก๊งมึงเรื่องอะไรอะ
อะไร
อะไรนะครับพี่
อะไรนะเพื่อน
งานกับแก๊งอะ
โอ้โห งั้นมึงก็รวมเป็นงานแก๊งไปเลยแล้วกันได้ไหม
ไม่ผมเอาจริงใจผมมาเลือกแก๊งแต่ไม่งั้นผมก็ไม่มีเงินมาเติมเล่นต่อไง
ไม่ต้องเติม
ที่ขายยาทุกวันนี่เงินแดงไม่พอหรอวะ
ใช่
ผมไม่เคยทำอะไรเลยไง
ตอนแหลชิบ
อยู่แต่แลนแดง
โอ้ยออกสองเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่กูก็มีเงินอยู่
อ่ะวีนอมงั้นเอาคนหนึ่งแทนวีนอมแล้วสายฟ้าแทนคนหนึ่งจบง่ายเลยวีนอมต้องเอามา
ยืนยักคิ้วอยู่ข้างหลังอ่ะปืนปลดสี่นะปืนปลดสี่
ตื่นไหมอ่ะพี่อาร์ตอ่ะ
ไอ้ลม
ตื่น
ไม่พี่ต๊อดแต่เรื่องนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะพี่ นั่นแหละยังไงผมก็ยังอยู่ในเมืองแหละแต่ผมแค่เข้ามาไม่ได้
เข้ามาเป็นประชาชนมาเล่นมาคุยอะไรหน่อยเนาะไว้ว่างก็เข้ากลับมา
เดี๋ยวขึ้นปืนขึ้นไม้มาให้พี่ต๊อดแบบหวานๆเลย
กูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกเรายังมี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์ทำให้เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตไม่มีแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่